สวัสดีครับเล่าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบางนาเป็นเกียงไกรสวนไผ่หวานน้องโดน ตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาเศษๆถึงไป ประมาณนี้ผมอยู่กับท่านรองนายก เทศมนตรีเทศบาล
ตำบลหนองเรือ
ตำบลหนองเรือ
ครับผม
ท่านสุมิตรสมชัยนนท์ มานี่แหละคือผู้ออกแบบ ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือ ประชาชนเพื่อให้เขาถึงกระบวนการยุติธรรม ออกแบบเสร็จแล้วยังบ่พอออกแบบกาแฟ กัดมาติดตามเบิ่งงานตรวจงานให้อยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้เข้ามาซอยเหลือ แต่ว่าแบบให้เพิ่นเว้าเรื่องแบบจักนิดนึง
ครับ
แบบ
ก็มีหลังคาหม่องทำงาน ผิดแบบนิดหน่อยแต่ก็บ่เสียหายครับความสวยงามวัสดุอุปกรณ์ก็ ยังสวยงามสวยงามสวยงาม ครับ คือน้ำยังไหลอ่ะ คือความสูงของหลังคาโดมมันเปลี่ยนไป
ไม่ เอาโดมมันเปลี่ยน
มันเตี้ยลงนิดนึง
มันเตี้ยลงนิดนึง
ซึ่งแบบก็เขียนรายละเอียดไว้อยู่แต่ว่าเอาสร้าง เฮ็ดต่ำลงมามันเลยหลังคา ต่ำนิดหน่อย
มันหลังคามันก็เลยอาจจะสลบมองมาอาจจะไม่เห็นความสวยงามจังหน่อย
มองครับครับ ครับ บ่เป็นหยังโชว์ความภายใน
โชว์ภายในโชว์ภายใน
สวยได้
ซึ่งภายในเนี่ยซึ่งภายในนี่ก็สิมีติดฝ้านี่สิเป็น
เป็นระแนงไม่ระแนงนะ
มีฝ้าไม้ระแนงรอบนอกแล้วก็ฝ้าด้านในสิเป็นไม้ไผ่ไล่สองเป็นไม้ไผ่สาน เป็นไม้อัดไม้ไผ่เอามาติดแล้วก็ลงแลกเกอร์ลงยูนิเทนอย่างดี
อ๋อเห็นออกซื้ออยู่ไปซื้อจากอุดรมา
เอาไปซื้อจากโฮมมา
โอ้สวยสวยสวย
ใส่ผ้าแดงมาอย่างดีเลย
ครับ
ผ้าแดงมันไง ท่านร่องนี่เพิ่นก็มาติดตามงานให้อยู่ตลอดเวลาหลังจากว่างเว้นมาจากช่วงนี้แข่งกีฬา
ช่วงเตรียมงานกีฬาแข่งกีฬาต้านยาเสพติด
เตรียมงานแข่งกีฬาอบทบอกคือต้านยาเสพติด
ของเทศบาลหนองเรือ
ของเทศบาลหนองเรือตอนนี้ภารกิจหลายช่วง
ก็เลยแวะมาเบิ่งงานมาแวะ เบิ่งงานครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านรองหลายๆที่ติดตามมันมาติดตามซอยผมเบิ่งตลอดผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ดอก กับพ่อเบิ่งได้เอาว่าตีได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าตามหลักต้องเป็นผู้ออกแบบเพิ่นสิรู้ว่างานออกแบบมันเป็นจังซี่จังซี่ดีแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเพิ่นก็ยัง มีจิตอาสาใส่เพิ่นออกแบบอันนั้นอีกขอลอง เพิ่นแกบังคับออกแบบโรงจอดรถ
ลองจะรถดิอ๋อครับ
เฮ็ดโรงจอดรถนำ นะนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านรองเพิ่นได้เข้ามาซอยเหลือต้องขอบคุณหลายๆฝากขอบคุณไปถึง
ไป
หมู่ ยังก่อน
หมด
ประโมท สมชัยนนท์เป็นผู้ชาย นั่นแหละเพิ่นฝากฝังมากกันโอ้ดูแลคักหมู่พวกก็ได้
เพราะว่าไปเป็นหมู่กับอ้าย
เป็นหมู่กับอ้าย
ไปดูแลอ้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ฝากฝังมากเนาะ
ครับครับ
ก็ต้องขอบคุณหลายๆมีแต่จิตอาสาทั้งนั้นที่มาซอยกันอยู่นี่ นะกะสิว่าสิได้เฮ็ดเป็นที่พักที่เศร้ากันอำนวยความสะดวกแก่ผู้ไปผู้มาคนที่มาอยู่นี่คือส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดน่ะ ใครมีความสุขบ่ใครมาดอกหน่อยสิมามีความสุขแต่ว่าส่วนใหญ่มาพอได้รับความเดือดร้อนอ้าวสุดท้ายนี่สิเว้าเรื่องต่อมา อันนี้เรื่องหลักๆเลยที่สิเว้าก็คือเรื่องเกี่ยวกับคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง หลังๆมานี่บ่ได้ใครไปถ่ายทอดสดอยู่น้ำด่านต่างๆนึงอย่าว่าไปแล้วมันบ่พอ ถ้าไปแล้วพ่อไปแล้วเบิ่งก็สิถ่ายทอด ที่นี่ พ่อบ่ได้ไปแล้วก็ปรากฏว่ามีกลุ่มต่างๆออกมาต่อต้านริ้วล้ออาจจะเป็นริ้วล้อ หรืออาจจะเป็นครอบครัว ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง บางคนบอกว่า บางคนบอกว่าสิเห็นด่านตำรวจเราปวดตับว่าซั่น บางคนบอกว่าสิบัดนี้เห็นด่านตำรวจเราปวดดากว่าซั่นโอ้ยแต่เขาว่า
ก็ที่ว่ากูสิเจอหยังอีกเนาะ
ก็สิเจออย่างอีกเนาะประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าถ้าเบิ่งอีหลีแล้วบัดนี้ถ้าเบิ่งตามข้อเท็จจริงเนี่ยเอาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคม ด่านนี่เป็นสิ่งที่เลิกบ่ได้ดอก
ครับ
เป็นหยังค่อยว่าเลิกบ่ได้
มันสร้างความอบอุ่นให้กับประชาชนนะเที่ยวไปเที่ยวมา
บ่มันเสพติดแล้วมันมีรายได้จูงใจ
อ๋อแต่ว่า
มันมีรายได้จูงใจมันเสพติด บ่ตั้งบ่ได้หงุดหงิดน่ะคือพวกที่เลิกเหล้าเลิกยาสูบไปละ บ่กินบ่ได้มันเป็นยังไงบ่นี่ขอได้ออกกาย ให้ว่ามีกล้วยมีหยังได้ออกไปไล่จับชาวบ้านเล็กๆน้อยๆกันมันเสพติดแล้วแต่ว่าส่วนที่ถูกต้องก็เฮ็ดไป
ครับ
เห็นดีน้ำเด้
ครับ
เนี่ยผมคุยกับตำรวจสภ.โนนสังของผมเนี่ยเนาะผมว่าโอ้ยขอร้องหลาย
ผมก็รู้จักหลายคนอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจ
ๆมาตั้งด่านให้แน่ซั่นน่ะเป็นไร
เขาก็ต้องการให้สร้างความ คืออะไรว่า คุ้นเคยคือให้ประชาชนอุ่นใจ
ครับ
นะอุ่นใจ
ครับ
กับผมว่ากับเพียงตำรวจบางคนเท่านั้นแหละอาจจะบ่ดีตำรวจบางคนขึ้นหน่อยครับครับผม
แมนก็ส่วนน้อยส่วนน้อย ส่วนหลายเป็นคนดีแต่ว่าส่วนน้อย
อ่าครับ
จังโนนสังเนี่ยสภ.โนนสังนี่ก็ผมโอ้ยขอร้องจะได้ขอร้องให้ตั้ง เพราะว่าเพิ่นบ้านเมืองก็สงบสุขแล้วก็ประชาชนคนในพื้นที่เพิ่นก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เคารพต่อกฎหมายเนาะก็สิมีผิดแน่เล็กๆน้อยๆมองไหนมันบ่มีดอกว่าบ่ผิดมันก็มีผิดแน่แต่ว่าก็เนี่ยล่ะเห็นด่านอยู่โนนสังแล้วอุ่นใจมาเบิ่งเรื่องด่านมานี่ หลังจากที่ผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง มันก็มีกลุ่มบุคคลซึ่งผมสิได้อ่านจดหมายน้อยถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่ว่า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้ไป แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีครับบุคคลคนหนึ่ง นะใส่ชื่ออยู่ใน Facebook ว่าพระจันทร์ไล่กระต่ายพระจันทร์ไล่กระต่ายนี่เขียน ไปโพสต์เอารูปของผม นี่ว่าไอ้โล้นเกรียงไกรไทยอ่อนไอ้หัวหน้าโจร คิดว่าบล็อกเฟซตูแล้วจะรอดมึงคิดผิดล่ะวะซาน <laughs> คำว่าหัวหน้าโจรนี่ผมบ่เป็นหัวหน้าโจรเด้
เขาล่ะเป็นโจรไอที
ก็
หมู่ผมก็เจอหมู่ไอที
คือการกล่าวหากันจังซี่
อ่า
ผมถือว่าคนที่มากล่าวหาผมเนี่ยบ่มีวุฒิภาวะ เนาะบ่มีซึ่งเอาบ่เป็นหยังผมก็ได้ดำเนินการไปตามกระบวนการ สอบสวนหรือกระบวนการยุติธรรมไปแล้วก็ว่ากันไปซึ่งก็ ผมก็บอกว่าคันแน่จริงเด้อ คุณพระจันทร์ไล่กระต่ายนี่เนาะ มันได้เห็นยินข่าวว่าเปลี่ยนเฟซไปแล้วที่ใดบุได้เปลี่ยนหน้าเฟซไปแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆมา <coughs> อย่าลบเพจอย่าลบโพสต์ออกนะอย่าลบโพสต์ออกเอาไว้จังซี่ละ เอาไว้สิ ถ้ามีโอกาสสิเว้าสามเวลาหลังอาหารเรื่องคนคนนี้ แต่ว่าคันผมเว้าผิดเว้าพลาดไปหม่องใดก็ นั่นแหละเอาขึ้นผมรถก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคือกัน สู้คนก็สู้ๆกันสาดน้ำใส่กันลองมึงไผสิเปียกหลายเปียกหน่อย นะบ้านนี้มาเบิ่งถึงการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง ก่อนนี่ก็สิเป็นจดหมายน้อยที่อ่านจดหมายน้อยถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีพออ่านเสร็จแล้วผมก็ค่อยสิ เอาซอยผมทำมาหากินนะถือไว้ ถือไว้ หา เพราะหายากแย่สิเอานี่สิละหายาก อันนี้เลี้ยงไว้อีกพอแล้วอ่ะ เป็นจดหมายน้อยเขียนถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา กราบเรียน พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน ด้วยขณะนี้มีกลุ่มบุคคล ได้สร้าง เพจใน Facebook ขึ้นมา เป็นกลุ่ม Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Police News Variety ตรงนี้ เข้าใจว่าน่าสิเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติละเป็นผู้สร้างเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งแอดมินก็สิรู้ว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง ดังนั้นจึงขอให้พระท่าน ได้โปรดพิจารณาข้อเท็จจริง ตามที่ปรากฏในรูป ประกอบด้าน ที่ผมให้เบิ่งนี่ เพื่อเร่งดำเนินการแก้ไขตามที่เห็นสมควร ก่อนที่จะเกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชน และเร่งให้เกิดสงคราม ระหว่างประชาชนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะ ตำรวจจราจรต่อไป หากการสอบสวนพบว่ามีความผิด และก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอให้ดำเนินการทางวินัยและอาญา ให้ถึงที่สุด จึงเลื่อนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการลงชื่อนายเกรียงไกรไทยอ่อน วันที่6 กุมภาพันธ์ 2560อ้าว นั่นแหละก็คือเป็นจดหมายน้อย ผู้ใดที่เบิ่งรายการผมอยู่ฝากแชร์ต่อๆกันไปนะเพื่อจะให้ถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีขออนุญาต ที่นี่ในเพจตรงนี้ เพจ โพลิสนิวเนี่ย โพลิสนิวว่าไรตี ถึงตำรวจโดยตำรวจเพื่อตำรวจ แต่ว่าเอา ท่านถือซอย นะท่านถือให้ทำมาหากินไม่ได้เกี่ยวของดอกเราไม่ได้เกี่ยวของดอกแต่ว่า ไม่ซอยกันทำมาหากิน นะซอยความถูกต้อง ก็เอาโลโก้คัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องของผมเนี่ยนะเอามาเขียนว่าคัดค้านการตั้งด่านเท่ากับสนับสนุนคนแหกกฎว่าสั้น ผมถือว่าเป็นการบิดเบือน เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงบิดเบือนเจตนารมณ์ผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องท่านเฮ็ดไป แล้วก็ไปสร้างความแตกแยกแล้วก็ไปสร้างคำถามต่างๆหน้าๆขึ้นอยู่ในเพจตรงนี้ ขึ้นอยู่ในเพจตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าสังคมกำลังท่านนายก ท่านกำลังเฮ็ด โครงการ เพื่อให้เกิดความปรองดองแต่ว่ากลุ่มข้าราชการ กลุ่มหนึ่ง โดยบุคคลกลุ่มหนึ่งอีก กำลังสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชนขึ้นมา คำว่าสร้างความแตกแยกนี่แหละคำว่าคำจาไอ้ตรงนี้แหละเอาไปบิดเบือนของเขา ประชาชนทั่วไป อ่านแล้วเข้าใจว่าคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง นอกจากพวกที่โง่อีหลีบ่เข้าใจ มันสิมี บ่เข้าใจ เพราะโง่อะไรกะ เพราะว่า ทำทาบ่เข้าใจ บิดเบือน แต่ว่าพอเอาเว้าออกมาให้ประชาชนคนฐานรากหรือรากหญ้าคือผมได้ฟังเนี่ยพวกผมเข้าใจแล้วก็อยากหัวเราะเยาะ สมเพช สงสารในความรู้สึกนึกคิดที่คิดในเรื่องแค่นี้คิดบ่ได้แต่ว่าชาวบ้านคิดได้ ถ้าคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องเนี่ยบ่อยากบอกว่ามีคนมาติดตามหลาย ประมาณ 300,000 กว่าคนแหละ ที่มาติดตามเขาต้องการความถูกต้อง ต้องการความปองดองบ่แม่นต้องการความแตกแยก ที่นี่พอผมถ้าผมบอกว่าคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องก็ไปตีความว่าด่านเถื่อนมันบ่มีดอกผมบ่ได้เคยว่าจักเทื่อด่านเถื่อนบ่เคยว่าคำว่าบ่ถูกต้อง คือผมจะยกตัวอย่างให้ท่านลองฟังเอาเว้าทางเว้าสู่หมู่ฟังเนาะ สมมติว่าการตั้งด่าน ที่ถูกต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยถูกต้องก็คือหนึ่งระเบียบข้อบังคับว่า จะต้อง ขออนุญาตผู้บังคับบัญชา
ใช่ครับใช่
ตามลำดับชั้นขอผู้กำกับขอผู้การ แล้วก็ต้องมีเวลาที่ชัดเจนแล้วด้านนั้นต้องบ่ซ้ำซ้อนกัน เป็นระยะทางเท่านั้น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 ต้องมีแต่ปรากฏว่า ไม่ต้องไปขอหรอกไปตั้งรถบ่เป็นหยังความมักง่าย อันนี้แหละคือด่านที่บ่ถูกต้องเอาผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังบัดนี้
ครับ
กรณีที่ผมใส่รถป้ายแดง ถ้าไปใช้มาใส่ผมต้องก่อนจะออกจากบ้านต้
ต้องมีต้องที่ลงบันทึก
องลงบันทึกในสมุดเด้ บ่ลงได้บ่ได้มันจับ มันอันเดียวกันกับการตั้งด่านเข้ามาที่บ่ถูกต้องคือหนึ่งบ่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาบ่ได้อนุญาตอ่ะ บ่ได้อนุญาตแล้วก็บ่ได้เฮ็ดตามระเบียบข้อบังคับ แต่ว่าวิธีเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็เอามาบังคับใส่ของเจ้าของเอามาบังคับใส่กับพวกเขาเด้ คำว่าบังคับใส่ของพวกเขาคือพวกเขาผิดเล็กๆน้อยๆบ่ได้แต่ของเขานี่ผิดมาแต่ต้นคือบ่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับคือผิดมาแต่ต้นบ่มีอำนาจมาแต่ต้นแล้ว เอาละที่นี่มันก็เกิดอีกคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า ที่จริงอ่ะ ผมต้องการอย่างผมต้องการฟ้องร้องจังด้านจอหอนี่ต้องการฟ้อง หรือด้านที่อุดรนี่ต้องการฟ้องแต่ว่า มันต้องใส่ทนาย ต้องใส่ทุนทรัพย์ แต่ว่าผมอยากได้ความอยากได้นะผมอยากได้ทนาย เกิดผลแก้วเกิด ทนายเกิดผลแก้วเกิดนี่ผมอยากให้ท่านผมฝากผ่าน Facebook ของผมนี่แหละฝากผ่านคำบอกผมจาฝากผ่านรายการผมว่า ท่านสิขัดของบ่ถ้าผมสิมอบสองคดีนี่เฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง เฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง ถ้าข้าเจ้าสิไปซ้อยกันว่าสิไปลื้อเอกสารว่าในบั้นปลายท้ายที่สุดแล้วลื้อเอกสาร คำว่าไปลื้อเอกสารไปแก้เอกสารว่ามีการขออนุญาตก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเอามันต้องเอาตำแหน่งมาแลกเอาแต่ว่าผมเชื่อว่าสองด้านที่ผมไปถ่ายคลิปออกมาเนี่ย ผมเชื่อนะ นาสิ
ได้รับ
บ่มีการขออนุญาตนาสิบ่ได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละผมเลยอยากฟ้องให้เป็นตัวอย่างซะเพราะว่าที่ผ่านมายังบ่เคยฟ้อง ยังบ่เคยฟ้องกรณีนี้เพราะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา พ่อบ่เคยฟ้องบ่เคยเอาเรื่องเล่าเรานี่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คนประชาชน
ก็ บ่เคยได้ยินอีหลีครับก็บ่เคยมี
เขาบ่เคยได้ยิน
บ่มี
พ่อบ่ได้เอาเข้าแล้วประชาชนก็เลยบ่รู้ว่าสิมันถูกหรือมันต้องมันจังไรก็เลยก้มหน้ารับกรรมไปอยู่เรื่อย ทั้งตำรวจก็ได้ใจไปอยู่เรื่อยเฮ็ดอยู่จังซั่นละ บ่เลิกบ่แล้ว ตั้งแล้วตั้งอีกดันตั้งแล้วตั้งอีกแต่ว่าถ้าเบื้องไปเบื้องหลังแล้ว ตำรวจเสียเองบ่ที่บ่เฮ็ดตามระเบียบข้อบังคับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ล่ะสิ่งที่ว่าผมอยาก ยังกรณีนางพระจันทร์ไล่กระต่ายคือกัน ถ้ามีทนายความ เกิดผลแก้วเกิดเนี่ยถ้าเพิ่นได้ขอ ความกรุณาจากเพิ่นถ้าเพิ่นสิมาเอา3คดีนี้มาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะโอ้ย ขอบพระคุณอย่างสูง ถือว่าเป็นกรณีศึกษาเป็นเคสตัวอย่างเอามาฟ้อง อยากให้บ่เอาไปฟ้องใส่บัดนี้อยากเอาไปฟ้องอยู่ ยัง2คดีคือตั้งด่านจอหอกับด่านอุดรเนี่ยเอาไปฟ้องอยู่ที่ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
บ่ได้ไป
เพราะว่าถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเด้
กับตำรวจแห่งชาติใหญ่สุดของตำรวจว่า
ก็จะเอาน้ำกันเหมือนแหละ
อ๋อ
ก็จะฟาดมันน้ำกันเหมือนแหละ คือความตั้งใจ
ครับ
เอาซะเพราะว่าข้าสั้นมันก็สิแหลมหนามันก็สิมายุงสีอยู่ตลอดเวลา พอมันมายุงสีตลอดเวลาไทยเฮากันเลยพ่อยลำบากคนอื่นก็ลำบากคันตั้งถูกต้องเฮ็ดไปเลย เฮ็ดอีหยังที่มันถูกต้องเฮ็ดไปบ่มีผู้ใดเป็นบ้าที่ไป คัดค้านเนี่ยเขาบอกว่า คัดค้านการตั้งด่านที่คัดค้านตำรวจการตั้งด่านว่าซั่นใช่ของท่าน นะ เนาะเบิ่งนะครับคัดค้านตำรวจตั้งด่านเท่ากับสนับสนุนให้คนแหกกฎขนยาบ้าฆ่าคนตาย อันตั้งด่านหลายๆนี่ยาบ้าหลายบ่พอ ยาบ้าหลายพอซุมือนี่ เห็นตั้งซุมือนอกจากตั้งด่านแล้วมีวิธีประดิษฐ์คิดขึ้นมาอีกได้ป่ะนี่ ตั้งด่านมันอาจสิได้หน่อยคนฉลาดขึ้นเถียงขึ้นเอากล้องเลยป่ะนี่เถียงบ่ได้เลยป่ะนี่ เอากล้อง ห้ามตั้งด่านมันห้ามยังไงมันเสพติดแล้วมันก็ตั้งคือเอาในบชนน่ะเพราะนอกจากนั้นแล้วก็หาวิธีการคิดค้นเอากล้องเอาหยังมา พวกต่างๆเราเนี่ยแห้งสร้างความเดือดร้อนขึ้นมาหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น
ก็ไว้จับความเร็วจับทะเบียนรถเนี่ยพวกที่ผิดกฎจราจร
เรื่องหลายขึ้นอีกก็ว่าเป็นหยังดอกคันเฮ็ดถูกเฮ็ดไป อย่าใส่กฎหมายที่บ่มีมาตรฐานต้องใส่อย่างมีมาตรฐานถ้ามีมาตรฐานเฮ็ดถูกต้องเฮ็ดไป บ่มีผู้ว่าพี่บ้าดอกที่ไปบอกว่า สนับสนุนการคัดค้านทางด้านท่านก็แหกกฎแล้วกันมา ขนยาบ้าบ่มีคันรู้ว่าขนยาบ้ามึงคือบ่จับ คันมึงรู้ว่ามันขนยาบ้ามึงคือบ่จับ อำนาจอยู่ในมือกันเด้อำนาจอยู่ในมือ สิมาบอกอีหยังนี่ เท่ากับว่าเขียนมากสิเท่ากับ คิดว่าเจ้าของสิฉลาดเฉลียวเพื่อนนะ เบิ่งแล้วอ่านแล้วรู้สึกสมเพช คันมีโอกาสจริงๆนะคันมีทุนการศึกษานะที่ส่งซุมนี่ไปเรียน เพิ่มเติมมาจากหน่อย พอสมควรเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นจดหมายหน่อยฝากถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี อ่านรอบเดียว เนาะคันผู้ใดเบิ่งรายการอยู่คันมีโอกาสก็ผมก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปเนี่ย แล้วก็ส่วนที่เรื่องการศูนย์ประสานงานตอนนี้ได้อยู่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ก็70 60ได้ป่ะ60เนาะ
60% ได้อยู่ครับ
60% ได้แล้วเนาะ
60% ได้
ความคืบหน้าก็สิคืบหน้าเพราะท่านร่องมากก็สิคืบหน้ารายงานความคืบหน้าให้ได้รู้ได้ทราบกันจังซี่ล่ะสุดท้ายนี้เขาได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนท่านสุมิตรสมชายานนท์ขอบคุณครับสวัสดีครับ